เปิดพอร์ตกับ ซี จี เอส Country Group นะคะ ก็จะมีสิทธิ์ใช้ Condition Order เพราะบางทีอะราคาหุ้นมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร เราจะได้ไม่ต้องมานั่งตั้งราคาใหม่ทุกวันนะคะ เพื่อนๆที่ยังไม่เคยได้รับอนุญาตให้ใช้ Condition Order ก็จะขึ้นว่า sorry you don't have permission to use this service นะคะ ก็จะต้องไปขอใช้กับโบรกเกอร์ของท่านนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าทุกโบรกเกอร์จะมี Condition Order ให้นะคะ แต่ถ้าท่านเปิดพอร์ตกับ ซี จี เอส Country Group อะค่ะ ก็สามารถใช้ Condition Order ได้โดยไลน์ไปขอกับเจ้าหน้าที่นะคะ เมื่อเพื่อนๆนะคะ เข้ามาใน My Menu นะคะ ก็จะเจอ Condition Order ตรงนี้สามารถปักหมุดให้ขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้ได้นะคะ ให้เลื่อนหน้าจอขึ้นไปนะคะ แล้วจะเจอตรงนี้ปุ่มตรงนี้ให้ขีดถูกแบบนี้ค่ะ เพื่อรับทราบเงื่อนไขนะคะ แล้วก็กด accept นะคะ ตรงนี้คือจะตั้ง stop order ได้ trailing stop ก็คือตั้งราคาซื้อขายได้นะคะ หรือ bracket order ก็คือตั้งทั้งซื้อแล้วก็ stop order ได้ด้วย คือซื้อขายได้หมดเลยค่ะ ทั้ง สาม อย่างนี้นะคะ แต่ส่วนใหญ่คนจะใช้เป็นขายมากกว่านะคะ เนี่ยค่ะ ข้าเจ้าก็เลือกขายนะคะ อยากจะขายเป็นบาทเนาะ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะ ราคาที่ต้องการขายนะคะ ข้าเจ้าทำไว้ เก้าจุดเก้าศูนย์ ตัวอย่างนะคะ เก้าจุดเก้าศูนย์ วอลลุ่มที่ต้องการขายมีอยู่ สองพันหนึ่งร้อย วอลลุ่มนะคะ ข้าเจ้าก็มีอยู่ สองพันหนึ่งร้อย นะคะ ราคาเนี่ยเราสามารถตั้งเป็น เอ็ม พี เอ็ม ที แอล Price ก็จะสะดวกนะคะ เพราะเราจะได้ราคาดีที่สุดณตอนนั้นค่ะ ตั้งให้ไปยาวๆเลยนะคะ ถึงเดือน September เลย ก็คือกันยา สองศูนย์สองหนึ่ง นะคะ ตั้งไว้ยาวๆได้เลย ไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนราคาทุกวัน เพราะโอกาสที่ บี ที เอส ค่ะ จะถึงราคา เก้าจุดเก้าศูนย์ นะคะ ก็คงจะอีกนานนะคะ ก็เลยตั้งไว้ที่ เก้าจุดเก้าศูนย์ ตั้งราคาขายไว้ค่ะ ข้าเจ้าจะขาย เก้าจุดเก้าศูนย์ ค่ะ แล้วก็ submit นะคะเขาก็จะมาถามค่ะว่า volume บี ที เอส ที่ต้องการขายคือ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ราคานี้ดีที่สุดณตอนนั้นค่ะ Trigger Price เก้าจุดเก้าศูนย์ บาทนะคะ คือราคาที่เราต้องการขายก็กด confirm นะคะ ตรงนี้ก็จะมี waiting ให้นะคะ รอจนกว่าจะถึงราคา condition order ที่เราตั้งไว้นะคะ เราก็มาเช็คได้ว่าเราตั้งไว้หรือยังนะคะ แล้วเราสามารถเพิ่มตัวอื่นๆได้ด้วยนะคะ ถ้าต้องการยกเลิกนะคะ ให้กดตรงสีฟ้าๆนี้นะคะ cancel condition order ค่ะ แล้วก็จิ้มให้เป็นเครื่องหมายถูกนะคะ แล้วกดตรง submit ตรงนี้ค่ะ ด้านขวามือนี้นะคะ submit แบบนี้ค่ะ cancel order cancel request submitted อันนี้ก็คือยกเลิกให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วถ้าเราต้องการ place condition order ใหม่ก็ใส่ไปนะคะ อันนี้เราต้องการ เก้าจุดเก้าศูนย์ นะคะ ราคาขาย volume ข้าเจ้ามีอยู่ สองพันหนึ่งร้อย volume นะคะ ในพอร์ตอะค่ะ ราคาดีที่สุดณตอนนั้น แล้วให้ตั้งถึงเดือนสิงหาก็ได้นะคะ สิงหาเดือนหน้าตั้งไว้สักหนึ่งเดือน คือบางทีเราอะค่ะ อาจจะเดินทางไปท่องเที่ยวเมืองนอกอย่างเงี้ย มันไม่มีสัญญาณเน็ตหรือไม่มีเวลามาดูพอร์ตอะค่ะ เราก็ตั้งทิ้งไว้ได้เลยนะคะ จะตั้งกี่วันกี่ปี เอ้ย จะตั้งกี่วันก็ได้ค่ะ หนึ่งเดือน สองเดือนก็ได้ค่ะ confirm ค่ะ แค่นี้ระบบก็จะตั้งไว้ให้เรานะคะ เราก็ไม่ต้องมานั่งเฝ้าหน้าจอ มาต้องไม่ต้องมานั่งดูพอร์ตนะคะ ก็จะขายให้เรา auto เลยนะคะ หรือถ้าเราอะค่ะ อยากจะขายเองณตลาดที่เราเจอก็ได้นะคะ สมมุติว่าราคาที่เราอยากจะขายใช่ไหมคะ เราก็ตั้ง เก้าจุดสี่ศูนย์ อย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถกด sell ทิ้งไว้ได้อีกนะคะ แม้ว่าเราจะตั้ง condition order แล้วอะค่ะ แต่เราสามารถที่จะขายเองก็ได้นะคะ ของข้าเจ้าตอนนี้พอร์ตก็ติดลบอยู่ สิบเจ็ดจุดศูนย์ห้า บาทนะคะ เขาจะ เอ็กซ์ ดี วันที่ ยี่สิบสาม เดือน เจ็ด สองห้าหกสี่ นี้นะคะ ก็จะซื้อหุ้นเพื่อนๆต้องทำการบ้านเองนะ อย่าไปตามใครนะ กูรูกูรู้ทั้งหลายเนี่ย เขาก็บอกได้แค่คร่าวๆค่ะ ไม่สามารถที่จะ บอกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์คือกูรูกูรู้ก็เหมือนหมอดูนะคะ เขาก็ดูดวงให้คุณไปได้คร่าวๆ แต่ชีวิตมันอยู่ที่คุณกำหนดเองนะคะ
Hi, boys. Meeting's over. Where can I find Cassandra Cain?
เฮงเฮงรวยรวย สุขสมหวังในทุกสิ่ง ไม่เจ็บ ไม่จน ไม่ไข้ สุขกายสุขใจนะคะ ทุกๆท่าน
Yeah.